สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขึ้นสัจจนิรันดร์นะคะ เรามาดูความหมายของสัจจนิรันดร์กันก่อน สัจจะก็คือความจริงเนาะ นิรันดร์ก็คือความจริงตลอดกาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนความหมายของสัจจนิรันดร์ไว้ ว่าสัจจนิรันดร์คืออะไร สัจจนิรันดร์ก็คือ ประพจน์ ที่เป็นจริงทุกกรณีนั่นเองเนาะ จำง่ายๆ ประพจน์ไหนจะเป็นสัจจนิรันดร์ก็คือเมื่อเราหาค่าความจริงแล้วค่าความจริงที่ได้เป็นจริงทุกกรณี เราจะสรุปได้ว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองเรามาดูกันนักเรียนเรียนการสร้างตารางไปแล้วเนาะเรามาดูอันแรกคืออะไรคะ โจทย์ให้หาประพจน์ P หรือ not P หรือ Q ขั้นแรกทำไงคะ ดูก่อนว่ามีกี่ประพจน์P กับ P เหมือนกัน ถือว่าเป็นประพจน์เดียวกัน มี P กับมี Q เมื่อ P กับมี Q มีกี่กรณีคะ มีกี่ประพจน์ 2 ประพจน์ 2 ประพจน์เกิดกี่กรณี P หรือ Q ถ้า P เป็นจริง Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์ 4 กรณีคืออะไร จริงจริง จริงเท็จ เท็จจริง และเท็จเท็จเนาะเราก็เอามาสร้างตารางเลย P มี P มี Q มีใคร P เป็นจริง Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ เห็นไหมคะเราก็จะสร้างตารางแล้ว ทำยังไงคะ ทำไมถึงมี 4 กรณี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่า P และ Q มีค่าความจริงเป็นอะไร เมื่อเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันมีสิทธิ์เป็นได้ทั้งจริงและเท็จนะคะ เราจะไปตัดแบบใดแบบตัวกรณีใดกรณีหนึ่งออกไม่ได้ เราต้องหาทุกตัวเนาะอันแรกเชื่อมด้วยอะไรคะ P หรือ not P นั่นหมายความว่าเราต้องหา not P ก่อนเนาะ ช่องที่ 2 เราจะมาหา not P กัน not P not หรือนิเสธ นิเสธของ P คืออะไร นิเสธของ P ก็คือไม่ใช่ P P เป็นจริง เพราะฉะนั้น not P ก็เป็นเท็จ P เป็นจริง not P ก็เป็นเท็จ P เป็นเท็จ not P เป็นจริง P เป็นเท็จ not P เป็นจริง เห็นไหม เราก็จะได้ออกมาเท็จ เท็จ จริง จริง มาจากตรงข้ามของ P เนาะ ค่าความจริงที่เป็นตรงข้ามของ P จากนั้นทำไมต่อ หาใครต่อ เมื่อ not P รู้ P รู้ เชื่อมด้วยใคร หรือบอกว่าไง ใครมาก็ได้ เราจะสนใจ 2 ช่องนี้เนาะ P กับ not P หรือใครมาก็ได้ เพราะฉะนั้นมีจริง1ตัวถือว่าจริง เราพบว่าข้างบนนี้บรรทัดนี้ก็มีจริง บรรทัดนี้ก็มีจริง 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 แสดงว่าทุกบรรทัดมีอะไรหมดเลย มีจริงหมดเลย ใส่สีม่วงสว่างสว่าง เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกก็ได้จริง 2 ก็จริง 3 ก็จริง 4 ก็จริง เห็นไหมคะ ทำไมถึงจริง ดูอีกรอบนึง เราสนใจ P กับ not P สนใจ P กับ not P เราสนใจ 2 ช่องนี้ แล้วเชื่อมด้วยหรือใครมาก็ได้ มีจริงเพียงตัวเดียวก็ได้จริงแล้วเห็นไหมคะ คู่แรกก็พบจริงได้จริง คู่ 2 ก็พบจริงได้จริง คู่ 3 ก็พบจริงได้จริง คู่ 4 ก็พบจริงได้จริง เห็นไหม จากนั้นอันนี้คือในวงเล็บถูกไหมเราก็จะได้ว่า P หรือ not P คือในวงเล็บแรก หรือ Q หรือ Q หมายความว่าอะไรคะ P หรือ not P คือช่องนี้ เราจะพิจารณาช่องนี้กับใคร กับ Q คำว่าหรือเหมือนเดิม ใครมาก็ได้ อันเนี้ยสังเกตทุกช่องมีจริงหมดเลย แสดงว่ามีจริงโผล่มายัง มีแล้ว นั่นหมายความว่าทุกตัวทำไมหมดเลย ได้จริงหมดเลย หรือใครมาก็ได้ นี่ไงพบจริง เพราะฉะนั้นได้จริงหมดเลย เราพบว่าผลลัพธ์สุดท้ายของเราเป็นจริงทุกกรณีไหมคะแบบนี้ ทุกกรณีแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราบอกว่า P หรือ not P หรือ Q เป็นอะไรนั่นเอง สัจจนิรันดร์นั่นเองเนาะ เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีนั่นเองนะคะ นี่แหละ เราจะตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ เราก็ดูว่าถ้าค่าความจริงมันเป็นจริงทุกกรณีแสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์ มาดูข้อ 3 บ้าง ข้อ 3 คืออะไร ข้อ 3 มี P มีกี่ประพจน์ดูก่อน มีอันแรก P อันนี้ P เหมือนกัน มี Q มีใครอีก มี R มี 3 ประพจน์ 3 ประพจน์กี่กรณี มี P มี Q มี R P เป็นจริง Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ R อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ R อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ R อาจจะเป็นจริงหรือเท็จ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นกี่กรณี 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหม ช่องสุดท้ายจริงเท็จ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  อันนี้จริงกี่ขา 2 ขา เท็จ 2 ขา จริง 2 ขา เท็จ 2 ขา เห็นไหม P กี่ขานับ 1 2 3 4 เห็นป่ะ อ้าว แล้ววิธีการใส่เนาะ P Q R วิธีการใส่ เอาช่องสุดท้ายก่อนเราจะได้จริงเท็จสลับจริงเท็จสลับจริงเท็จเนาะช่องสุดท้ายจากนั้นก็ทำไมคะจริง2เท็จ2จริง2เท็จ2แล้วก็อะไร4ขา จริง4เท็จ4จริง4เท็จ4เนาะ เราก็มาดูคู่ที่1หาใครก่อน P แล้ว Q ก่อน P แล้ว Q ครูบอกว่าถ้าแล้วเป็นการเชื่อมประพจน์อันเดียวที่สลับที่ไม่ได้ถ้า P แล้ว Q เราก็ต้องดู P กับ Q นะห้ามไปดูตัวอื่นต้องเริ่มจาก P แล้วไป Q ด้วยนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่รักของฉันมาโกหกฉันจะหมดความเชื่อใจเป็นเท็จกรณีเดียวเราก็ดูทีละคู่คู่ที่1ได้ไหมได้ผ่านคู่ที่2ผ่านคู่ที่3ทำไมโกหกเป็นเท็จโกหกเป็นเท็จเห็นไหมคะคู่ที่4เริ่มต้นด้วยเท็จยังไงก็จริงถูกไหมโกหกตั้งแต่แรกได้จริงหมดเลยเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบตัวแรกเป็นจริงตัวที่2เป็นจริงตัวที่3เป็นเท็จ4เป็นเท็จ5ขึ้นต้นด้วยเท็จยังไงก็ได้จริงทันไหมคะอันนี้นะดูทีละคู่จริงแล้วจริงจริงจริงแล้วจริงจริงจริงแล้วเท็จที่รักฉันมาโกหกฉันไม่เชื่อที่รักฉันมาโกหกฉันไม่เชื่อ โกหกตั้งแต่แรกโกหกตั้งแต่แรกยังไงก็ได้จริงเนาะ ต่อมา หาวงเล็บที่2ก่อนเนาะวงเล็บที่2ก่อนคืออะไร Q แล้ว R เราจะเชื่อมระหว่าง Q กับ R 2อันนี้ จริงแล้วจริงได้ใครจริงต่อมาที่2ที่รักฉันมาโกหกได้เท็จ อันที่3ขึ้นต้นด้วยเท็จเนี่ยขึ้นต้นด้วยเท็จยังไงก็ได้จริงอันที่4จริงแล้วจริงก็จริง อันที่5อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5 6ที่รักฉันมาโกหกอีกแล้วได้เท็จ ต่อมาขึ้นต้นด้วยเท็จยังไงก็ได้จริงเนาะเนี่ยนักเรียนจำเงื่อนไขให้ได้พอเราจำเงื่อนไขได้แล้วไม่ต้องมานั่งท่องตารางเนาะจากนั้นทำไมคะวงเล็บ1กับวงเล็บ2ถูกเชื่อมด้วยใครและ เราก็จะมาใส่คุณครูอาจจะต้องไปเขียนข้างบนเนาะพื้นที่มันเล็ก P และ Q และ Q แล้ว R อ้าว ช่องนี้นะคะ ใครพื้นที่พอก็เขียนในช่องนะช่องครูเนี่ยครูเขียนไม่พอแน่ๆ อ้าวเราจะมาดูช่องไหนเราจะมาดูช่องนี้กับช่องนี้สองช่องนี้ถูกเชื่อมด้วยและกและขอต้องมาหาครูต้องเป็นจริงทั้งคู่ถ้าไม่ได้จริงทั้งคู่ยังไงก็ไม่ได้จริงอันนี้จริงทั้งคู่ไหมคะจริงทั้งคู่ตัวแรกได้จริงอันที่สองมาเดี่ยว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 พวกเนี้ยไม่ได้เลยถูกไหม แต่อันนี้ทำไมจริงทั้งคู่จริงทั้งคู่จริงทั้งคู่ถ้าจริงทั้งคู่เท่านั้นเนาะถึงจะได้จริงเนี่ยจริงทั้งคู่เท่านั้นถึงจะได้จริง คู่ไหนมาเดี่ยวคู่นั้นคำตอบเป็นใคร เท็จเนาะเชื่อมด้วยและมีเท็จตัวเดียวก็ได้เท็จแล้วนะคะอันนี้เราได้วงเล็บที่1จากนั้นเรามาหาตัวหลังเราต้องหาในวงเล็บก่อนคือใครคะ P แล้ว R P แล้ว R ดูช่องไหนกับช่องไหน P แล้ว R ดูช่อง P กับดูช่อง R เนาะ P แล้ว R ช่องแรกจริงแล้วจริงได้จริงจริงแล้วเท็จนี่ที่รักฉันมาโกหก ตัวแรกได้จริงอ่ะเปลี่ยนสีบ้างตัวแรกได้จริงตัวที่สองที่รักฉันมาโกหกได้เท็จ จริงแล้วจริงที่รักฉันโกหกอีกแล้วได้จริงกับได้เท็จ ขึ้นต้นด้วยเท็จเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยเท็จยังไงก็ได้ จริงเนาะขึ้นต้นด้วยเท็จยังไงก็ได้จริงเราก็ใส่เลยยังไงก็ได้จริงเราก็ใส่เลย จากนั้นวงเล็บนี้ถูกไหมคะก็คือข้างหน้ากับตัวนี้เชื่อมด้วยใครอีกแล้วถ้าแล้วเราก็มาดู จริงแล้วจริงช่องนี้คือผลสุดท้ายสรุปเนาะ โจทย์จะยาวมากนิดนึง P แล้ว Q และ Q แล้ว R แล้ว P แล้ว R ตัวที่1ว่าไงคะจริงแล้วจริงยังไงก็ได้ จริงเนาะตัวที่2เท็จแล้วจริงขึ้นต้นด้วยเท็จตรงไหนที่ขึ้นต้นด้วยเท็จทุกตัวทำไมหมดเลยได้จริงหมดเลยใครขึ้นต้นด้วยเท็จเนี่ยจะผลลัพธ์ได้จริง ขึ้นต้นด้วยจริงแต่ลงท้ายด้วยจริงขึ้นต้นจริงลงท้ายจริงขึ้นต้นจริงลงท้ายจริงเพราะฉะนั้นก็ได้อะไรเช่นกันจริงอีกเช่นกันเราพบว่าทุกกรณีทำไมหมดเลยคะ เป็นจริงหมดเลย ถ้าโผล่ F มาตัวหนึ่งอยู่ๆโผล่ F มาตัวหนึ่งไม่เป็นสัจจนิรันดร์เลยนะแต่อันนี้ทำไมคะจริงหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้ว่าอะไรแล้ว เพราะฉะนั้น P แล้ว Q และ P Q เนาะ Q แล้ว R แล้ว P แล้ว R เป็นอะไรคะ สัจจนิรันดร์นั่นเองเนาะ สรุปได้ว่าสัจจนิรันดร์ก็คือประพจน์ที่มีค่าความจริงทุกเป็นจริงทุกกรณีถ้ามีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเราจะเรียกประพจน์นั้นว่าสัจจนิรันดร์นะคะ วันนี้การบ้านของนักเรียนก็คือข้อ2กับข้อ4นะคะคุณครูเก็บคะแนนเลยเนาะให้นักเรียนส่งใน คลาสรูมนะคะในคลาสรูม เพื่อนหลายคนเนี่ยงานเก่ายังไม่ส่งจะทำยังไงถึงจะตามเพื่อนได้เนาะถ้านักเรียนไม่ส่งนักเรียนจะไม่มีคะแนนนะคะพยายามติดตามเนาะสวัสดีค่ะ